สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนะคะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่วันนี้ทำหน้าที่ทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน และชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ที่ได้จากการเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดไปผูกดวงนั่นเองค่ะ ให้ได้ลัคนาราศีพฤษภดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของเดือนกันยายน 2564 นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภพลังงานบวกพลังงานจากไพ่ทาโร่ส่งมานะคะ ให้กำลังใจกับชาวพฤษภเราจะมารับพลังงานบวก ให้กำลังใจกับชาวพฤษภกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางไกด์ไลน์แผนที่ชีวิตให้กับคุณในการดำเนินชีวิตในเดือนกันยายน 2564 นี้นะคะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนของชาวพฤษภและลัคนาราศีพฤษภจับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวพฤษภสื่อให้รู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นคำแนะนำนะคะ และสิ่งดีๆใดๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวพฤษภขอให้ไพ่ได้เผยพลังงานนั้นออกมา ให้ดิฉันได้อ่านและสื่อให้กับชาวพฤษภค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมทั่วๆไปของชาวพฤษภและลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบต่อไปนี้คือพลังงานที่ไพ่ทาโร่พลังงานแห่งจักรวาลจะเผยให้กับชาวพฤษภได้รู้ ตำแหน่งที่ 1 King of Wands ตำแหน่งที่ 2 King of Swords ตำแหน่งที่ 3 Wheel of Fortune ตำแหน่งที่ 4 Seven of Swords ตำแหน่งที่ 5 The Lovers ตำแหน่งที่ 6 Knight of Pentacles ตำแหน่งที่ 7 Eight of Cups ตำแหน่งที่ 8 Six of Swords ตำแหน่งที่ 9 Queen of Wands และตำแหน่งที่ 10 The High Hierophant แต่ละตำแหน่งของการวางแบบ Celtic Cross มีความหมายนะคะเอาละค่ะดิฉันจะอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานให้กับชาวพฤษภนะคะ King of Wands อยู่ในตำแหน่งที่ 1 เจ้าดวงชะตา ตอนนี้ดวงของคุณพฤษภ ในเรื่องของการงานการบริหารงานรุ่งราบรื่นนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้างานจะบริหารงานได้เป็นอย่างดี ราบรื่น ลูกน้อง บริวาร เชื่อฟังปฏิบัติตามคำสั่งทำงานได้เป็นอย่างดี บรรลุเป้าหมายนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ การทำงานของคุณ จะรุ่งเรืองนะคะ การทำงานของคุณจะเป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไร ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาททำงานให้คุณเป็นอย่างดีนะคะ ดวงการงานของคุณรุ่งและราบรื่นนั่นเอง ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ บริหารงานอะไร ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นพนักงาน คุณก็จะมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถในสายงานนั้นๆ หรือคุณจะเป็นระดับหัวหน้า ระดับผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ การงานรุ่งราบรื่นค่ะ ต่อไป King of Swords อยู่ในตำแหน่งที่2นะคะ สถานการณ์รอบๆตัวคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ แล้วคุณก็มีคนที่อยู่ข้างหลังของคุณเนี่ย ที่คุณจะต้องคอยดูแลและรับผิดชอบเนี่ยมาก คุณอาจจะอยู่ในสถานะของพ่อม่ายแม่ม่ายพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว ที่จะต้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆนะคะ ดูแลลูกๆด้วยตัวเองอ่ะด้วยลำพัง ดังนั้นน่ะคุณคือคนเก่ง คุณคือคนแกร่งนะคะ คุณเป็นคนที่จะช่วย support ดูแล ลูกๆ คนในครอบครัวเป็นผู้นำนะคะ แม้แต่องค์กรการทำงานของคุณ คุณก็สามารถที่จะ บริหารจัดการนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลดีนะคะ ทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเข้มแข็งและแกร่งมากๆเลย ในช่วงนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามา คุณสามารถที่จะเอาชนะปัญหาใดๆได้ ด้วยความเก่งของคุณ ด้วยความรับผิดชอบของคุณนะคะ คุณมีความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ ภาระของคุณเยอะมาก แต่คุณก็ไม่เคยท้อ คุณสู้ คุณเป็นนักสู้ตัวยงเลยนะคะ คุณจะเป็นตำนาน เพราะว่าคุณทั้งเก่งและทั้งแกร่งเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณพฤษภเนี่ย คุณเป็นคนที่ น่ายกย่องมากๆเลยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะคะได้รับมอบหมายงานการอะไรเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอพลังงานของไพ่ในเดือนกันยายนของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเด่นมากการเงินคุณก็คล่องโชคลาภก็มีความรักอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มนะคะในความกระจ่างให้ไพ่ได้อธิบายเพิ่มต่อไปคุณมีโชคนะคะคุณพฤษภ คุณจะได้รับโชคโชคเข้ามาแล้วในดวงชะตาของคุณคุณอาจจะได้รับการ พิจารณา ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ธุรกิจการงานของคุณเจริญมีผลกำไรสูงมีออเดอร์สูงนะคะมีออเดอร์ปังมีลูกค้าเยอะมีตัวแทนดังนั้นธุรกิจการงานของคุณ ดวงชะตาของคุณในเรื่องของโชคลาภนะคะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาถึงหน้าบ้านมันมาเคาะประตูคุณแล้วดังนั้นยังไงคุณก็จะมีโชคคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงลาภลอยได้ด้วยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของโชคทางด้านการเงินการงานและธุรกิจมากกว่าแต่ถามว่ามีลาภลอยไหมมีโอกาสมากถึง 60-70% เลยนะคะที่จะ ได้ลาภลอยมีโชคจากการเสี่ยงนะคะเอาละค่ะ ถ้าคุณมีเจ้านายนะถ้าคุณมีเจ้านายปกติเจ้านายก็จะชอบคุณส่งเสริมสนับสนุนคุณแต่ในเดือนกันยายนนี้ให้ระมัดระวังว่าคุณจะถูกแทงข้างหลังถูกเพื่อนร่วมงานคนที่เป็นทำงานร่วมกับคุณเนี่ยอาจจะไป ซุบซิบนินทาว่าร้ายปั้นน้ำเป็นตัวนะคะให้กับเจ้านายของคุณน่ะฟังแล้ว เขาอาจจะ สงสัยในตัวคุณมีความเคลือบแคลงสงสัยและ รู้สึกว่าไม่ไว้วางใจคุณอาจจะมี ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านาย ไม่ชอบนะคะมีปัญหาเนาะในเดือนนี้จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหรือเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะคะญาติผู้ใหญ่นี้อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายคุณหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนคุณก็ได้นะคะเป็นบอสของคุณก็ได้ที่จะไม่ชอบคุณมีความขัดแย้งกับคุณนะคะ สำหรับเรื่องความรักเนี่ย The Lover อยู่ในตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคนะคะบุคคลที่เป็นปัญหาหรือสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคของคุณดังนั้นความรักของคุณจะมีอุปสรรคนะคะ คนที่ยังโสดอยู่ ความรักของคุณนะคะอาจจะ ยังไม่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาจีบยังไม่ถูกใจคนที่คบหากันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานกันอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ ไม่ชอบพ่อแม่ทั้งฝ่ายเราอาจจะไม่ชอบหรือพ่อแม่ทั้งฝ่ายของเขาแฟนของเราเนี่ยค่ะเขาอาจจะไม่ชอบเรานะคะก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักน่ะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะหรือคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ มีความขัดแย้งกันความรักนะคะกับแฟนกับคู่รักมีความขัดแย้งกันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะ Knight of Pentacles เกิดขึ้นมา คุณจะโชคดีในเรื่องของการหาเงิน คุณจะหาเงินคล่องเงินเข้ามีเดินเงินเข้ามือแบบรัวๆเลยในช่วงนี้นะคะและอาจจะมีโอกาสที่จะได้โชคทางด้านการเงินเป็นโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ คุณอาจจะได้ไปดีลงานแล้วได้รับโปรเจกต์ บิ๊กบึ้มก็ได้นะคะคุณอาจจะไปเสี่ยงโชคนะคะแล้ว ถูกรางวัลก็ได้โชคเข้ามาแล้วอ่ะมันจะเข้ามาทางไหนก็ได้แต่มันมาในรูปของเงินนะคะโชคทางด้านการเงินของคุณจะเข้ามาถึงมือคุณแน่นอนในเดือนกันยายนแต่โชคของใครจะเล็กจะกลางหรือขนาดใหญ่ขนาดมหึมาแค่ไหนก็อยู่ที่พื้นดวงดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะดังนั้นยังไงดวงคุณทางด้านการเงินก็ราบรื่นนะคะมีเงินมั่งคั่งเข้ามาหาเงินง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของ ตำแหน่งที่7นะคะ บุคคลหรือสถานการณ์นะคะที่เป็นปัญหาหรือแนวทางแก้ไขถ้าในเรื่องของความรักนะช่วงนี้ความรักของชาวพฤษภอาจจะมีความห่างเหินกันนะคะห่างเหินในที่นี้อาจจะห่างเหินกันในเรื่องของระยะทาง เรากับแฟนเราคนรักเราทำงานคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดหรืออยู่กันคนละประเทศมีความห่างเหินกันทางระยะทางหรือมีความห่างเหินกันทางด้านจิตใจก็ได้อาจจะอยู่ในช่วงของการแยกกันอยู่อาจจะอยู่ในช่วงของการ ทะเลาะกันแล้วไม่คุยกันก็ได้นะคะวิธีการที่จะแก้เคล็ดก็คือถ้าดวงเป็นแบบนี้ช่วงนี้ ควรที่จะแยกห้องนอนกันนะคะหรือช่วงนี้แยกบ้านกันอยู่ก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้ดวงชะตามันดีขึ้นความขัดแย้งมันน้อยลงนะคะและใช้ให้แต่ละคนเนี่ยไปใช้ระยะเวลาอยู่กับตัวเองได้พิจารณาได้คิดได้ทบทวนแล้วค่อยกลับมาคุยกันพออารมณ์เย็นอารมณ์ดีละก็ค่อยกลับมาคุยกันนะคะค่อยกลับมาอยู่ร่วมกันอีกทีหนึ่งก็เป็นเคล็ดที่แนะนำนะคะของไพ่ว่าควรที่จะแยกกันสักพักแล้วเพื่อให้ความรักมันกลับมาคืนดีคืนรูปนะคะให้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือคนแวดล้อมที่เป็น อาจจะเป็นปัญหาของคุณในช่วงนี้นะคะ มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาในบ้านนะ ในบ้านในที่ทำงานนะคะ มันมีปัญหาเกิดขึ้นมา ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณน่าจะไปตรวจสอบในเรื่องของบัญชีนะตรวจสอบกล้องวงจรปิดการทำงานดูการทำงานของลูกน้องลูกจ้างบริวารของคุณด้วย อาจจะมีการยักยอก อาจจะมีการทำอะไรที่เกิดความเสียหายให้กับองค์กรหรือบริษัทหรือร้านค้าของคุณนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของรูรั่วนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นมาจากคนที่เป็นคนที่ ลูกน้องลูกจ้างบริวารของเรานะคะ ในบ้านก็เหมือนกันเนาะถ้าคุณมีลูกน้องลูกจ้างอยู่ในบ้าน อาจจะเป็นแม่บ้านเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ยก็ต้องลองตรวจสอบดูแลซิเขาอาจจะแบบว่าทำอะไรลับหลังเราที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของตรงนี้นะคะ ต่อไปความคิดภายในใจของคุณเนี่ย ค่อนข้างมีแต่งานนะ มีแต่งานการบริหารงาน การจัดการงาน การคิด ที่จะขยายงานนะคะ ในหัวมีแต่เรื่องของการบริหาร การจัดการทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย การงานของคุณรุ่งแน่ๆนะคะ การงานของคุณน่ะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสนะคะ เก็บไปคิดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจ เป็นคนแบบว่า workaholic มากๆเลยนะคะ ถึงขนาดแบบบ้างานก็ได้ เก็บไปคิดเลยอะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆนะคะ แล้วการทำงานของคุณน่ะ มันก็มีผลน่ะนะคะ มี productive มากๆเลย มีผลมากๆเลยนะคะ ผลดีนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานของคุณน่ะรับรองรุ่งนะคะ เรื่องงานรุ่งเรืองแน่ๆนะคะ และประสบความสำเร็จด้วย นอกจากนี้ยังได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ของคนที่มีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ มีคนที่จะคอยแนะนำ มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้คำปรึกษานะคะ ดังนั้นน่ะ คุณถือได้ว่าเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งเลยทีเดียวเลยนะคะ ที่คุณมีคนคอย ชี้แนะชี้นำทางสว่างทางที่ถูกทางที่รอดให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตามนะคะ จะมีคนมาชี้แนะชี้นำคุณให้ออกจากปัญหานั้นๆได้อย่าง งดงามอย่างถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่เพิ่มนะคะ ว่าได้ทำนายครบทุกเรื่องหรือยังนะคะ การเงิน เรามาดูการเงินก่อน การเงินหาเงินคล่องนะคะ หาเงินคล่องและอาจมีโชคจากการเสี่ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวขอการเงินเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ อู้สบายอะการเงินของคุณยังไงก็รอดยังไงก็สบายนะคะคุณพฤษภคะในเดือนกันยายนเนี่ย ฟันธงเลยว่าการเงินของคุณดีการเงินของคุณเนี่ยมีเยอะมีมากนะคะคุณจะเอาเงินไปแบบเปย์ให้กับคนในครอบครัวเลี้ยงดูใครได้อย่างสบายๆเลยนะคะลูกขอมาเท่าไหร่มีให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Queen of Cups เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่เป็นไพ่ของคนใจดีคุณได้เงินมาคุณถูกหวยหรือคุณไปทำอะไรมาได้เงินมาคุณก็เอามาดูแลคนในครอบครัวเอามา support คนรักคนในครอบครัวของคุณนะคะดังนั้นคุณเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วดังนั้นผลบุญอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลให้คุณเนี่ย มีโชคในเรื่องของการเงินใช้อยู่เสมอนะคะไม่ขาดมือไม่อับจนแน่นอนค่ะ โชคลาภล่ะคะโชคลาภดูโชคลาภหน่อย โชคลาภของคุณนะคะบางครั้งอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะยังคงนิ่งๆอยู่โชคลาภยังรอจังหวะดีเข้ามาอยู่นะคะ โชคลาภของคุณอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เขาจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือ support คุณนะคะหนุนคุณให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน support นะโชคลาภมาจากผู้ใหญ่นะคะ โชคลาภมาจากการงานธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองนะเอาเป็นว่า เงินดีงานรุ่งนะคะรุ่งเรืองราบรื่นนะไม่มีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของโชคลาภเงินทองและการงานต่อไปการงานการงานนี่บอกเลยว่าการงานดีนะคะการงานของคุณเนี่ยดีแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะขอไพ่เพิ่มเนาะในเรื่องของการงาน การงานอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะในที่ทำงานของคุณอาจจะแบบว่าโฉงฉางวุ่นวายอะนะคะมีความขัดแย้งแต่คุณอยู่ได้นะในสภาวะกดดันอะคุณอยู่ได้เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าการงานของคุณน่ะลูกน้องบริวารจะวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายนะคะเสียงดังชงเชงหรือว่ามีความขัดแย้งกันแต่คุณก็เอาอยู่คุณก็สามารถที่จะอยู่ภายใต้แรงกดดันได้นะคะคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งทีเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะต่อไปค่ะในเรื่องของความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของความรักเนี่ยที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่ามีการจากลาอยู่เนาะความรักมีปัญหานะคะดังนั้นมีการจากลาเหินห่างกันอยู่ต่อไปจะเป็นอย่างไรความรัก เอาเป็นว่าในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักนะคะคุณต้องใช้ความยุติธรรมนะเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ให้ความยืดหยุ่นเข้าใจในเหตุผลของคนรักทำไมเขาทำนิสัยแบบนี้ทำไมเขาเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่ค่อยแคร์เลยทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจเลยพยายามที่จะมองในมุมของเขาบ้างมองเห็นเหตุผลของเขาบ้างนะคะมีความยุติธรรมไม่ใช่เราที่จะให้อย่างเดียวนะเขาก็ต้องให้เราเหมือนกันถ้าเราทุ่มเทให้ขนาดนี้แล้วเขายังไม่เห็นอกเห็นใจเรานะคะทำเหมือนกับแบบว่ายิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งเอานะคะแบบนั้นอ่ะมันไม่ยุติธรรมพอไม่ยุติธรรมขึ้นมาปุ๊บอ่ะคุณแยกเลยคุณให้เวลาเป็นตัวตัดสินคุณให้ระยะทางเป็นตัวตัดสินกลับไปคิดเลยแยกกันเลยถ้าคุณมีปัญหากันนะในเรื่องของความรักคุณแยกกันอยู่สักพักหนึ่งแยกห้องนอนก็ได้นะคะหรือจะแยกบ้านกันอยู่สักระยะหนึ่งก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวความยุติธรรมน่ะมันจะออกมามันจะเห็นผลเลยนะคะในความยุติธรรมเนาะ เอาละค่ะในเรื่องของ สุขภาพกันบ้างค่ะสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ เจ็บออดๆแอดๆนะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่อาจจะมาจากในเรื่องของการทำงานหนักทำให้สุขภาพอ่อนแอทำให้เกิดความอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดไหล่มีความเครียดนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะต้องดูแลสุขภาพเรื่องของกระดูกไขข้อต่างๆนะคะในเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะคะเน้นในเรื่องแบบนี้อาจจะมีการปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดกระดูกนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะก็ผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะกินอาหารเสริมออกกำลังกายกินอาหาร healthy food นะคะก็ดูแลสุขภาพไปตามปกตินี่แหละนะคะอย่าโหมงานให้มากนักอย่าทำงานหนักให้มากนักอย่าไปวิตกกังวลเก็บงานเก็บปัญหาเก็บความเครียดเอามาคิดก่อนนอนนะคะปล่อยวางบ้างปลงบ้าง สุขภาพของคุณจะดีขึ้น ต่อไปนะคะเรื่องของการเดินทาง เดี๋ยวตอนท้ายดิฉันจะมีเคล็ดลับนะคะให้กับเรื่องของความรักเนาะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของความรักอยู่เดี๋ยวดิฉันจะมี เคล็ดการแก้เคล็ดนะคะในเรื่องของความรักให้ เรื่องของการเดินทางนะเดินทางได้เลยค่ะประสบความสำเร็จไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรการเดินทางดีราบรื่นไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการติดขัดเดินทางแล้วประสบความสำเร็จเดินทางแล้วปลอดภัยคิดจะเดินทางไปไหนไปศึกษาไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวทำได้เลยเดินทางแล้วประสบความสำเร็จมีความสุขมีโอกาสไปได้ทำบุญคุณอาจจะได้เดินทางไปทำบุญทำทานนะคะด้วยเพราะฉะนั้นราบรื่นค่ะการเดินทางราบรื่น ต่อไปนะคะในเรื่องของความรักเคล็ดเนาะเคล็ดลับในเรื่องของ ถ้าความรักมีปัญหานะถ้าความรักมีปัญหาเรื่องของการแยกเนาะแยกห้องนอนกันแล้วก็ หรือแยกบ้านกันอยู่สักพักนะคะแยกที่อยู่กันสักพักเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของความรักได้ ในเรื่องของตำแหน่งการนอนนะคะตำแหน่งการนอนเนี่ยแนะนำว่าให้แก้เคล็ดก็คือให้ผู้ชายถ้าเป็นแฟนกันนะนอนเตียงเดียวกันนะผู้ชายให้นอนด้านซ้ายผู้หญิงให้นอนด้านขวาเป็นการสลับที่กันถ้าแต่ก่อนคุณผู้ชายนอนด้านขวาแล้วผู้หญิงนอนด้านซ้ายนะคะ มันจะมีปัญหามันจะมีความขัดแย้งนะคะจะมีในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าตำแหน่งด้านซ้ายเนี่ยผู้หญิงอยู่เนี่ยมันจะมีความผันผวนทางอารมณ์อยู่นะคะดังนั้นเนี่ยให้เปลี่ยนตำแหน่งให้ฝ่ายชายมานอนด้านซ้ายผู้หญิงนอนด้านขวามือนะคะจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็รักกันมากยิ่งขึ้นอารมณ์ในเรื่องของความรักจะมีมากยิ่งขึ้นนะคะเสริมพลังงานในเรื่องของอารมณ์ ด้านความโรแมนติกความรักจะดีขึ้นค่ะ เอาละค่ะก็ถือได้ว่าครบถ้วนทุกเรื่องแล้วนะคะสำหรับไกด์ไลน์แผนที่ชีวิตให้กับชาวราศีพฤษภซึ่งเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ พลังงานที่ดิฉันได้อ่านให้นี้เป็นพลังงานบวกนะคะมาพร้อมกับคำแนะนำจากหน้าไพ่ที่ดิฉันอ่านแล้วสื่อให้กับคุณพร้อมกับเคล็ดลับต่างๆหวังว่าสิ่งที่ดิฉันได้อ่านหน้าไพ่ทำนายให้กับคุณพฤษภไปนั้นนะคะจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะแล้วก็เป็นไกด์ไลน์เป็นแผนที่ให้กับคุณถ้าอย่างจะบอกว่าในเรื่องของการลงทุนน่ะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องการงานเป็นอย่างนี้คุณจะได้เอาไปเป็นแนวในการวางแผนที่จะทำอะไรนะคะให้เกิดขึ้นในเดือนต่อไปนี้เดือนกันยายนนี้นะคะก็ถือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพลังงานบวกเนาะที่จะสื่อให้กับคุณได้มีไกด์ไลน์มีแนวทางแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตในเดือนหน้าได้อย่างมีความสุขนะคะดิฉันครูเอปัทมพรและไพ่ทาโร่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามา กดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่ดิฉันออกคลิปอะไรมาเนี่ยจะได้มารับพลังงานบวกกันนะคะจะมีเทคนิควิธีการการแก้เคล็ดต่างๆที่จะทำคลิปทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของทุกคนนะคะทุกๆราศีเลยให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีพลังงานบวกนะคะจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตให้มากขึ้นด้วยก็หวังว่าจะให้มีความสุขกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะดิฉันครูเอปัทมพรและไพ่ทาโร่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะหากติดตามกันไว้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเราก็จะได้มาสื่อพลังงานบวกให้กับกันอีกวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ